สวัสดีค่ะพบกับพวกเราชวนชม Reaction
วันนี้นะคะเราก็จะมาอ่า reaction official trailer นะคะของ เอฟ โฟร์ Thailand ซึ่งรอกันมาเกือบปีแล้ว
รอกันมาเกือบปีจริงๆคือแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไร เป็นประวัติการมากที่ว่าพอเปิดตัว จี เอ็ม เอ็ม สามารถรีเมคไม่ใช่รีเมคเนาะเอาละครเรื่องนี้กลับมาทำในเวอร์ชันไทยแลนด์แล้วก็เปิดตัวนักแสดงทั้งหมด สี่ คนพร้อมกับนางเอกก็เรียกได้ว่าทุกคนก็จับตารอมา หนึ่ง ปีเต็มจนกระทั่งวันนี้ Official Trailer ได้ออกมาแล้ว
ไม่ซึ่งบอกก่อนว่ามันก็จะมีหลายเสียงที่บอกว่า อุ๊ยซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นหิ้งแล้วจะเอามากลับมามันจะดีหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็บอกว่าช่องของเราก็จะดูแล้วก็ในฐานะของเรื่องนี้เท่านั้น
เพราะจริงๆใครหลายๆคนในนี้รวมถึงเราเองเนี่ยก็ไม่ได้เคยดู เอฟ โฟร์ เวอร์ชันไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นสักเท่าไหร่ก็จะดูเป็นแบบนี้จริงๆก็ยังไงเราไปดูกันเลยเออ
อุ้ยแต่ว่าอันนี้ดีนะ
แม่นะลูกนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ว้ายตกใจอุ้ยน้องนี้อ่ะพี่นาราชื่ออะไรนะ
น้องโฟ
มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
อุ้ยพี่กิ๊ก
เล่าให้แม่ฟังบ้างได้ไหม
กิ๊กมายุริน
โอ้ cast เลิศมาก
ถ่ายรอบดีมากเลย
ปัญหาที่โรงเรียนแม่
โอ้โลกอุ้ยตูตะวันเล่นดีมากเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โรงเรียนหรือว่าคือ
อุ้ยเฟิร์ส
มีความเป็นโชว์อยู่นะเนี่ย
อุ้ยแม่แบบ
เรื่องใบแดงเนี่ยฉันได้ยินมากี่หนแล้วฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยเป็นเรื่องจริง
ไว้เหรอ
และไอ้โฟที่เธอพูดถึงเนี่ยคนเดียวที่คนอื่นพูดถึงด้วยหรือเปล่า
โอ้น้องนิวโอ้แม่ดี
รู้ไหมว่าคนที่อยู่บนจุดสูงสุดเนี่ยสิ่งที่แย่คืออะไร มันคือความกดดันไงล่ะครับ
ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าแกจะสร้างเกมหรือเล่นสนุกอะไรที่โรงเรียนถ้าแค่โรงเรียนยังปกครองไม่ได้อย่างนายอ่ะก็แค่เด็กรวยนิสัยเสียเท่านั้นแหละ
โอ้โล
แต่คุณก็ไม่มีวันควบคุมอะไรได้หรอก
ยิ่งเกิดมาในตระกูลที่สูงส่งก็ยิ่งต้องสมบูรณ์แบบ
เธอต้องอัดคลิปขอโทษฉันซะบอกทุกคนว่าเธอคิดผิดที่มายุ่งกับ เอฟ โฟร์
มึงไม่เคยให้ตัวเองผู้หญิงคนไหนเลยนะเว้ย
มูดดีนะ
มึงก็รู้สึกใช่ปะว่ารอบนี้มึงทำหนักเกินไปแต่กับคนระดับนั้นน่ะคนข้างล่างไม่มีใครเปลี่ยนมันได้หรอก
แล้วแบบว่า เอฟ โฟร์ ทุกคนดูเย็นชาจริงเนาะ
ใช่ดูเย็นชาดูเป็นคุณชายอะไรเงี้ย
เอออุ้ยรักแล้วโอ้
จากการ์ตูนญี่ปุ่นสุดคลาสสิก
เฮ้ยนี่ทำไมตรงนี้เนี่ยแล้วคนบนรถเมล์หายไปไหนหมด
เออนั่นเสื้อเอง
ดีว่ะเลิศนะ
ก็รวยเหรอ
จริงนะ
ไม่ก็รู้สึกผิดกับฉันใช่ไหมไม่ทำอะไรแบบ
เออเออนี่ไม่ต้องรวยมาก
บอกว่าเธอใจอ่อนมาก
ที่โรงเรียนมันอึดอัดยังไงก็ตามนะไอ้รองเท้าคู่นี้นะลูกมันจะพาลูกไปหาที่ดีๆที่มันซ่อนเอาไว้
ไปซื้อเลย
ชอบอ่ะชอบกัน
อุ้ย
ดิวดิว
จนเจอ
ฉันชอบ
แบบนี้ก็เข้ากับเธอหน่อย
ชุดนี้เนี่ยนะ
เราหมายถึงสีหน้าเธอ
โอ๊ย
อิกนอพวกกูได้บอกว่ากลับไปแค่ไปเคลียร์ไก่เลนอ่ะ
เลิกสับสนกับอะไรที่ไม่เข้าท่าแล้วกลับมาเป็นคนเดิมได้แล้ว
ซีรีส์เลิศ
โอ้ใช่คือนางพญามากเลยอ่ะ
เออแต่ว่าแต่ตูตะวันน่ารักมากเลยนะ
น้องใจพี่วิ่ง
มาริยาแม่
แล้วแม่ถีบขนาดไหนเหรอ
ถีบเลยอ่ะอุ้ยเลยนะ
เวลาพวกพี่มีปัญหาอะไรพี่ก็แค่ล้มไปได้ง่าย
เธอไม่เชื่อใจ
โอ้ย
แล้วคนอย่าง เอฟ โฟร์ มีอะไรน่าเชื่อใจบ้าง
ถ้าไม่มีใครเคยเปลี่ยนมันได้คนตัวเล็กๆอย่างเราอะก็เปลี่ยนมันไม่ได้หรอก
โอ้ย
อุ้ยชอบชอบมากเลยชอบสกอร์มากเลยอ่ะ
จะเปลี่ยนหัวใจฟ้าฟ้ายมรี
ทำอย่างนี้ทำไมก็ยาก
โอ้ยขนลุกขนลุกจริงๆ
เลยสกอร์พอเลยอ่ะ
รอด
ภาพนี้คือเหมือนนี้เลยอ่ะ
อุ้ยสิบแปด
เอ็ม วี เพลงเกาหลีอ่ะ
อุ้ย
ขนลุกเลยขน
สิบแปดธันวาคม
ทุกวันเสาร์ทาง
วี ไอ
วี ไอ ยู แน่นอนว่าพวกเรา reaction แน่นอน
ต้องไม่พลาดแล้วแหละแบบเนี้ย
ก็อย่าลืมกับพวกเราชวนชม React เอฟ โฟร์ Thailand แน่นอนเนาะ
ทำไมตอนนี้คือรู้สึก
อ่ะเรามา recap กัน
พูดออกมาพูดออกมาค่ะยังไงคะ
ไม่รู้สึกว่าเขา mood ดี
เนาะ
แบบมันเป็นสามนาทีที่มันแบบมีอะไรให้เราลุ้นตลอดเวลา
เออแบบอะไรวะอะไร
เออแต่ว่าตอนนี้คืออยากถามว่าคือทั้งสี่คนคือแย่งกันจีบผู้หญิงเงี้ยหรอหรือว่ายังไง
ไม่ถ้าอิงจากเวอร์ชันเดิมนะคือก็จะมีแค่แค่เอ่อพระเอกกับพระรองสองคนอีกสองคนเขาก็จะมีคู่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคแต่ว่าพูดถึงก็คือเขาก็คงเวิร์กชงเวิร์กช็อปมาดีมากๆแล้วเพราะว่าหนึ่งปีเต็มๆมาเนาะแล้วคือนี่ชอบ prop มากเพราะทุกอย่างคือให้ mood แบบ
ใช่อ่ะได้เขาดีอะไร
ดีมากอ่ะคือชอบนี่คิดว่าเรื่องนี้เขาลงทุนมากเลยนะเพราะว่าการแต่งตัวอะไรเงี้ยอย่างอย่าง เอฟ โฟร์ คือแบรนด์เนมหมดเลยทำให้เชื่อจริงๆ
ว่าเป็นจริงลูกคนรวยเนาะดูแบบมีอิทธิพลนะ
ลงทุนเวอร์
แล้วแบบว่าโรงเรียนอ่ะมันไม่เหมือนโรงเรียนที่หลายซีรีส์เคยถ่ายในไทยอะนึกออกไหมเออมันดูเป็นแบบให้มีความย้อนยุคหน่อยๆแต่ก็ยังมีความอินเตอร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งดีมากๆแล้วก็เรื่องนี้พี่ไบร์ท
หล่อ
พัฒนาฝีมือทั้งหน้าตาและการแสดงขึ้นมากมากแบบรับรับรู้ได้
จริงๆ cast เรื่องนี้คือแบบน่าสนใจเรียกได้ว่าน่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นพี่กิ๊กมยุรามาริยาบุญเลิศล่า
แบบ
ซินดี้
อะไรเงี้ย
เราชอบที่แบบว่าเลือกเลือกดิวเป็นพระรองพอรู้สึกว่าพอมันมันมัน contrast กับไบรท์มากแล้วตอนนี้มันเปิดตัวว่าเป็นโอเคนี่จะ introduce ดิวเข้ามาแล้วปึ๊บแบบดิวอะเออมันไม่คานหรือว่านี่คือพระรองที่ต้องมามาก่อยา
พอตอนเปิดตัวเราก็ว่าอุ้ยน้องดิวซึ่งไม่เคยเล่นอะไรมา
เราไม่เคยเล่นขอแนะนำอะไรเงี้ยเออ
ก่อน ซึ่ง casting เรื่องนี้ดีมากเพราะว่าเหมือนที่เธอบอกคือไบร์ทก็คือมีความแบบรวยแบบมาเฟียแต่ว่าดิวคือแบบเหมือนลูกคุณหนูที่รวยแล้วแบบคอยปกป้องคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย และตอนแรกกับตูตะวันก็คือเล่นเรื่องนี้คือน่ารักมาก
แม่ปันว่าไงเรื่องนี้
ดีค่ะ
เขาพูดหมดแล้ว
กูสาวชงให้
เออ
ฉันชอบนั่นแหละดูจากว่า นอกจากที่พวกเธอพูดที่ฉันบอกชอบดูจากภาพที่มันออกมาอย่างเงี้ยสีเสือองค์ประกอบภาพต่างๆมันดีอ่ะมันแบบมันสวยดูแล้วมันเพลินตา
ขอบคุณค่ะที่
ไม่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 
เออก็เอาเป็นว่านะคะลองลองลองซาวเสียงไหมบอกว่าใครอยากให้เรา react บ้าง
เออซาวเสียงคือยี่สิบเสียง
ที่ซาวที่แปลว่ายี่สิบ
หนึ่งเสียงก็ดูให้ก็ react ให้เราด้วยเถอะ
ใช่นะคะก็เอาเป็นว่าเจอกันแน่นอนนะคะกับซีรีส์เรื่อง เอฟ โฟร์ Thailand
แบบสับ
ใช่ค่ะโอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็อยากดูหรือว่าอยากคอมเมนต์แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด subscribe
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกด
คอมเมนต์
เราพูดเราพูด
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะเนาะเพราะว่าช่องเราก็ต้องการอ่าอ่าคนมาดูเยอะๆ
ได้แรง support จากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปมาก
ๆก็เดี๋ยวรอดูชวนชม Reaction เอฟ โฟร์ Thailand ได้อย่างแน่นอนสวัสดีพวกเรา
ชวนชม Reaction ขอตัวขอตัวลาไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ